สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกคนครับ วันนี้เพื่อนร่วมทางจิตเวชอยู่ในหัวข้อของไบโพล่าหรือโรคอารมณ์สองขั้ว ตอนที่สองนะครับ ในตอนที่สองเนี่ยเราจะพูดต่อจากตอนแรกตอนแรกซึ่งตอนแรกได้พูดไปถึงว่าในส่วนของขั้วมาเนียหรือคึกคักครื้นเครงเกินกว่าเหตุเนี่ยได้พูดไปแล้วนะครับถ้าท่านไหนยังไม่ได้มีโอกาสฟัง จะทำลิงก์ของคลิปที่แล้วไว้ให้ด้านล่างท่านคลิกเข้าไปดูได้ ในวันนี้เราจะคุยกันในขั้วของซึมเศร้าแล้วครับนะครับ อารมณ์สองขั้วนั้นมันไม่ได้คึกคักอย่างเดียว นะครับอย่างประสบการณ์ตรงผมเนี่ยพอใช้เงินหมดนะครับ สิ่งต่างๆที่ทำมามันเริ่มฟ้องขึ้นมาเกิดปัญหาขึ้นมา คราวนี้เริ่มเศร้า นะครับเริ่ม มองตัวเองไม่มีคุณค่าเริ่มหดนะครับเราลองมาดูกันนะครับว่าในแง่อารมณ์ของ ช่วงซึมเศร้าเนี่ยนะครับอารมณ์เนี่ยมันจะ เศร้าแล้วก็สามารถร้องไห้โดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ บางทีร้องเพลงเพราะๆอยู่เนี่ยโอ้มันซาบซึ้งซะเหลือเกินไอ้เพลงเดิมตอนปกติร้องได้ธรรมดาไม่เป็นไรนะฮะ พอมีช่วงอาการซึมเศร้านั่นนะ โอ้โหร้องไปน้ำตามันไหล พรากไอ้หยุดก็ไม่หยุด หยุดไม่ได้นะครับจนกว่าเขาจะหยุดเข้าไปเอง นะครับนอกจากนั้นแล้วความคิดหมดหวังหดหู่ท้อแท้รู้สึกว่าตัวเองผิดแล้วผิดแล้วเพราะว่าในช่วงคึกคักมันไปใช้เงินไว้เยอะหรือทำเรื่องเรื่องราววุ่นวายไว้เยอะนะครับอันนี้พอนี้พอเรื่องมันเข้ามาหาตัวก็หดหู่ซึมเศร้าแล้ว นะครับก็เลยทำให้ความคิดมันช้าลงลังเล นะครับ ท้อแท้ เขาพูดอะไรกันเรื่องราวอะไรทั่วไปหรือเรื่องดีๆอะไรเราหาข้อจับผิดมองเป็นเรื่อง เลวร้ายมองเป็นเรื่องติดลบไปหมดนะครับอันนี้ก็สังเกตเห็นได้ว่าแต่ตอนนิสัยปกติเราเราไม่ได้เป็นคนอย่างนี้นี่ พอมันเกิดอาการของโรคเนี่ยนะครับมันจะมีอาการเหล่านี้ความคิดเหล่านี้ขึ้นมาแล้ว คราวนี้ในแง่ความคิดแล้วเนี่ย พฤติกรรมและการกระทำก็แตกต่างครับ คือ เคยคึกคักทำนู่นทำนี่ตอนนี้หมดความสนใจในสิ่งต่างๆไปซะเฉยๆ เฉื่อยชาเริ่มไม่อยากพูดไม่อยากคุยตอนนี้เริ่มหงอยเริ่มเก็บตัวแล้ว นะครับส่วนทางด้านร่างกายเนี่ยนะครับนอนไม่หลับหรือนอนมากเกินไปอย่างผมช่วงมีอาการนะฮะ นอนไม่หลับครับไปเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ไม่หลับพอเริ่มหลับนอนไม่ได้ชั่วโมงสองไม่ถึงสองชั่วโมงตื่นมาตีสองตีสองตื่นขึ้นมานะครับร้องเพลงโอ้คึกคักมากร้องเพลงไปพอซึ้งประทับใจเอาร้องไห้ต่อเลยเป็นอย่างนี้ทุกคืน นะครับ ต่อเนื่องกัน นะครับนอกจากนั้นเนี่ยครับไอ้ความต้องการทางเพศที่สูงผิดปกติช่วงคึกคักมาเนี่ยตอนนี้ลดลงเลยไม่ไม่หงอยเหงาเศร้าสร้อยและไม่มีอารมณ์ที่จะไปคิดเรื่องอะไรทางเพศแล้วนะครับแล้วก็เบื่ออาหารหรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คืออยากอาหารมากเกินไปเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็จะรู้สึกเหนื่อยเพลียตลอดเวลา เพื่อนพี่น้องที่รักครับอาการเหล่านี้เนี่ย ที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเวลาที่มันกำเริบขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เรา ใช้สมองเนี่ยสึกหรอไปเยอะเลยนะครับกับการที่ไม่ได้นอนหลับพักผ่อนเพียงพอเนี่ยสมองสึกหรอและช่วงไอ้ช่วงก่อนหน้านั้นที่มันมาเนียเนี่ยมันก็คิดคิดคิดทั้งวันนะ ทำให้สมองสึกหรอมากเพราะฉะนั้น เอ่อเมื่อเราเมื่อเรารู้แล้วว่าเอ้ตรงนี้มันอาการน่าเป็นห่วงเนี่ย เราลองเข้าไปพบจิตแพทย์นะครับขอคำแนะนำคำปรึกษาจากท่านนะครับซึ่งการรักษาเนี่ยในเบื้องต้นก็คือการใช้ยาครับ เข้าไปปรับสารเคมีในสมองที่มันไม่สมดุลอยู่ในช่วงนั้นนะครับ นะฮะการยับยั้งชั่งใจมันไม่ได้มันถึงคึกคักเกินเหตุนะฮะช่วงที่มันดิ่งเศร้ามันท้อแท้หดหู่เนี่ยก็ต้องมียาต้านเศร้าช่วย นะครับและไอ้ที่นอนไม่หลับเนี่ยคุณหมอก็จะให้ยาคลายเครียดช่วยนอนมานะครับก็จะมีสามตัว ยาควบคุมอารมณ์ตัวบน นะครับยา ต้านเศร้าตัวล่างแล้วก็ยาช่วยนอนคลายเครียดได้หลับสมองจะได้พักฟื้นฟื้นคืนซ่อมแซมตัวเอง นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการที่มีการให้คำปรึกษาจากนักจิตวิทยาหรือมีการทำจิตบำบัดช่วยด้วย ก็จะมีผลดีนะครับก็จะกลับไปแก้ที่สาเหตุหรือปมปัญหาในชีวิตที่มันเคยมีมานะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะต่อเนื่องไปในเรื่องของหลังจากจิตบำบัดถ้าคุณหมอแนะนำให้ทำแล้วหรือคุณหมอพิจารณาอย่างไรแล้วก็ยังมีเรื่องของกิจกรรมบำบัดนะครับเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของศิลปะนะครับ คอมพิวเตอร์วาดภาพร้องเพลงการสร้างสุขการฟื้นคืนสภาวะ ซึ่งยังรวมถึงการเรียนรู้ความเข้าใจทางด้านจิตเวช นะครับอย่างที่เราพูดคุยแบ่งปันกันอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีว่า เมื่อเราดีขึ้นอีกระดับหนึ่งเราก็ไปทำจิตอาสา นะครับเพราะว่าการที่เราได้ช่วยเหลือสนับสนุนผู้อื่นเนี่ยมันเกิดมันเกิดความอิ่มใจมันทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเอง นะครับแล้วมันก็ทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ เป็นปกติขึ้นง่ายขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น พวกเราลองวิเคราะห์ตัวเองดูนะครับว่าขณะนี้ นะครับท่านใดมีอาการในเรื่องของมาเนียคึกคักครื้นเครงเกิดเหตุหรือ ซึมเศร้าหดหู่นะครับแล้วอาการหมุนวนของมันก็คือจากมาเนียมาเป็นซึมเศร้าหรือจะมีช่วงที่อาการสงบนั้นแต่ละคนช่วงเวลาไม่เท่ากัน ถึงบอกว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของชีวิตเราที่ควรจะไปปรึกษาจิตแพทย์เป็นผู้วินิจฉัยเท่านั้นนะครับผมเองมีประสบการณ์ตรง กับอาการของโรคเหล่านี้ แล้วก็ฟื้นคืนมาระดับหนึ่งก็เพียงแค่มาแบ่งปันกับพวกเรานะครับ แล้วก็ถ้าพวกเราต้องการจะเชื่อมโยงกันต่อ ก็สามารถเข้าไปทักทาย ส่งความเห็นแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์กันเพิ่มได้ที่ Facebook Fanpage ชื่อว่าเพื่อนร่วมทางจิตเวชนะครับ หรือถ้าอยากจะได้รับข่าวข่าวสาร แล้วก็ได้ดู คลิปลิงก์เหล่านี้ จาก YouTube ก็สามารถติดตามได้ในช่อง YouTube เพื่อนร่วมทางจิตเวช แล้วก็ถ้าฉุกเฉินด่วนจะติดต่อผมโดยตรงก็ที่ ไลน์ ไอ ดี ไกร เอส โอ เอส สะกดนะครับ เค อาร์ เอ ไอ เอส โอ เอส ในท้ายนี้ขอส่งพลังความรักความปรารถนาดี ขอให้ทุกท่านก้าวผ่านพ้นทุกอุปสรรค ไปด้วยกันทุกวันทุกวันนะครับ แล้วเราจะพบกันใหม่ในตอนหน้าว่า เอ๊ะ ยังมีโรคที่มันทำให้เราเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมอย่าง มาก มันมีโรคอะไรอีก แล้วเราจะดูแลจัดการยังไง วันนี้สวัสดีมีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างงดงาม นะครับ สวัสดีครับ